สวัสดีครับ วันนี้เรามาเริ่มข่าวของทีม ท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ กันเลยนะครับ คนสำคัญสเปอร์ย้ำชัดเจนไม่ขายเคนในซัมเมอร์นี้ ทีมอย่างท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์นะครับสโมสรดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับจะไม่ยอมขายแฮร์รี่เคนนะครับกองหน้าคนสำคัญออกไปจากทีมในซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนนะครับแม้ว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะเสี่ยงเสียนักเตะแบบฟรีเอเจนต์นะครับในช่วงตลาดซื้อขายในเดือนมกราก็ตามนะครับแต่เคนเนี่ยก็ตกเป็นข่าวว่าต้องการจะย้ายออกไปหาความสำเร็จกับสโมสรอื่นนะครับหลังยอมรับสภาพว่าหากอยู่กับสเปอร์ต่อไปเนี่ยก็คงไม่สามารถคว้าแชมป์มาประดับบารมีได้อย่างแน่นอนนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีสโมสรที่แสดงความสนใจอยากได้แฮร์รี่เคนไปร่วมทัพเนี่ยโดยเฉพาะทีมอย่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับที่มุ่งหน้าอย่างแรงกล้านะครับที่ต้องการกระชากตัวดาวยิงกัปตันทีมชาติอังกฤษนะครับมารับบทบาทหน้าเป้าในทัพปีศาจแดงหลังจบฤดูกาลนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสื่อ Sky Sport นะครับสื่อในแดนเมืองผู้ดีนะครับได้รายงานว่าทัพไก่เดือยทองเนี่ยจะไม่ยอมขายหัวหอกวัย ยี่สิบเก้า ปี ซึ่งตะบันไปแล้ว ยี่สิบสอง ประตูจากการลงเล่นทุกรายการสำหรับในซีซั่นนี้นะครับและจะไม่ขายเขาเนี่ยในช่วงซัมเมอร์นี้เด็ดขาดนะครับหากสเปอร์เนี่ยตัดสินใจทำแบบนั้นจริงๆเนี่ยนั่นก็หมายความว่าเขาอ่ะอาจจะต้องเสี่ยงเสียเคนไปแบบไม่มีค่าตัวนะครับเพราะสัญญาปัจจุบันของนักเตะเนี่ยจะสิ้นสุดหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นะครับดังนั้นเนี่ยเขาสามารถเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับทีมอื่นนอกลีกประเทศอังกฤษได้ในเดือนมกราคมปีหน้าและสามารถย้ายทีมแบบฟรีเอเจนต์หลังจบซีซั่นหน้าได้ทันทีนะครับผมสรุปแล้วเราต้องมาดูนะครับหลังจบฤดูกาลนี้เนี่ยอนาคตของแฮร์รี่เคนเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับผมคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับสเปอร์ที่ไม่คิดขายแฮร์รี่เคนครับสามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลรอบวันที่ผ่านมานะครับรบกวนเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เพจฟุตบอล News ด้วยนะครับขอบคุณครับ